กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพดิฉันนางสาวกนกพรภูมิศักดิ์สิทธิ์
กับผมเด็กชายภูริเหล็กจีน
พวกเราเป็นนักเรียนจากโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมโรงเรียนเลิงนกทาจังหวัดยโสธรในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ในหัวข้อการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการชะลอการเน่าเสียของเนื้อหมูสดจากสารสกัดแทนนินในใบมะกอกใบกระโดนและใบผักเม็กค่ะ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันคนไทยส่วนใหญ่นิยมรับประทานเนื้อหมู เนื่องจากเนื้อหมูเป็นเนื้อที่มีราคาถูกหาซื้อได้ง่าย และเป็นที่นิยมเลี้ยงกันในหมู่เกษตรกร เนื่องจากปัจจุบันสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก จึงทำให้มีเชื้อโรคและจุลินทรีย์หลายชนิดเจริญเติบโตบนเนื้อหมู ส่งผลให้เนื้อหมูเน่าเสียได้ง่าย จึงทำให้ผู้จำหน่ายหันมาใช้สารเคมีในการชะลอการเน่าเสียของเนื้อหมูสด ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้บริโภค ในการจัดทำโครงงานครั้งนี้ คณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นถึงการใช้สารเคมีในการชะลอการเน่าเสียของเนื้อหมูสด เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคหากเปลี่ยนมาใช้สารสกัดแทนนินจากธรรมชาติในการชะลอการเน่าเสีย จะส่งผลดีต่อผู้บริโภคด้านร่างกาย และส่งผลดีต่อผู้ผลิตด้านระยะเวลาในการจำหน่ายและส่งออก ผู้จัดทำจึงได้นำใบของพืช3ชนิดได้แก่ ใบกระโดน ใบผักเม็ก และใบมะกอก มาใช้ในการสกัดสารแทนนินชะลอการเน่าเสียของเนื้อหมูสดค่ะ วัตถุประสงค์ เปรียบเทียบประสิทธิภาพการชะลอการเน่าเสียของเนื้อหมูสดจากสารสกัดแทนนินในใบมะกอก ใบกระโดน และใบผักเม็ก สมมุติฐาน สารสกัดแทนนินจากใบกระโดนชะลอการเน่าเสียของเนื้อหมูได้ดีที่สุด ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น สารสกัดแทนนินจากใบมะกอก ใบกระโดน และใบผักเม็ก ตัวแปรตาม ค่า pH ของเนื้อหมู ตัวแปรควบคุม ส่วนของเนื้อหมู ปริมาณของเนื้อหมู ปริมาณสารสกัด ปริมาณพืชที่นำมาสกัด ระยะเวลา อุณหภูมิ วันที่ผลิตเนื้อหมู นิยามศัพท์เฉพาะ แทนนินเป็นสารประกอบฟีนอลิกที่มีโมเลกุลใหญ่ที่พบได้ในพืชทั่วไป และมีโครงสร้างซับซ้อน มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อน มีรสฝาดจึงเป็นสารที่ให้ความฝาดในพืช การชะลอการเน่าเสีย คือการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เชื้อรา และจุลินทรีย์อื่น ๆ และการหน่วงปฏิกิริยาระหว่างไขมันกับออกซิเจนในอากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเน่าเสีย เนื้อหมูหมายถึงเนื้อเยื่อจากหมูซึ่งสามารถใช้บริโภคเป็นอาหารได้ โดยมีกล้ามเนื้อลายจากหมูเป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ในปริมาณสูงสุด ใบมะกอก ใบมีรสฝาดเปรี้ยว เป็นใบประกอบแบบขนนกชั้นเดียว ปลายใบคลี่ออกเรียงสลับมีใบย่อยประมาณ 4-6 คู่ โดยจะออกเป็นคู่ๆตรงข้ามกันหรือเยื้องกันเล็กน้อย ลักษณะของใบเป็นรูปขอบขนานปลายใบแหลมหรือติ่งแหลม โคนใบมนเบี้ยวหรือขอบไม่เท่ากัน ส่วนใบขอบเรียว ใบกระโดนเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลำต้นจะไม่สูง ใบจะมีลักษณะรูปไข่และใบเดี่ยว กระโดนบกมีสารแทนนิน 19% ทำให้มีรสฝาด ใบผักเม็ก ใบอ่อนมีสีน้ำตาลอมชมพู ส่วนใบแก่มีสีเขียวเข้มเป็นมัน ดอกช่อเล็กๆที่บริเวณปลายยอดออกดอกติดกันเป็นกระจุกสีเหลืองอ่อน เกสรคล้ายเกสรชมพู่ ผักเม็กเป็นใบผักทานสดใช้เป็นอาหารยอดอ่อนหรือใบอ่อนจะมีรสฝาดมันอมเปรี้ยวค่ะ ขอบเขตของการศึกษา สิ่งที่ต้องการศึกษา ได้แก่ ศึกษาพืชสมุนไพร3ชนิดที่สามารถชะลอการเน่าเสียของเนื้อหมูได้ และสารแทนนินจากพืชชนิดใดมีปริมาณในการชะลอการเน่าเสียมากกว่ากัน ขอบเขตด้านสถานที่ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์โครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเลินนกทา ระยะเวลาในการทดลอง เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 ถึงมกราคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. นำไปใช้ในการป้องกันการเน่าเสียสำหรับร้านขายอาหารตามสั่งเพื่อให้เก็บเนื้อหมูได้นานขึ้น 2. นำไปใช้ในการชะลอการเน่าเสียเพื่อเก็บรักษาเมื่อไม่สะดวกในการเดินทางไปซื้อบ่อยๆ
วัสดุอุปกรณ์ ได้แก่ใบผักเม็กใบกระโดนใบมะกอกเนื้อหมูสดไข่ไก่แก้วตวงขนาด30มิลลิลิตรมีดกระปุกพลาสติกกระดาษยูนิเวอร์แซลขวดแก้ว บีกเกอร์ขนาด 1,000 มิลลิลิตรฟิล์มพลาสติกถนอมอาหาร บีกเกอร์ขนาด250มิลลิลิตรปรอทวัดอุณหภูมิแท่งแก้วคนสารเตาไฟฟ้าเครื่องชั่งดิจิตอลผ้าขาวบางบิวเลตและหลอดหยดสารครับ สารเคมีได้แก่ น้ำกลั่นและสารกันบูด ขั้นตอนการดำเนินงานตอนที่ 1 คือการสกัดสารแทนนินจากใบกระโดนใบผักเม็กใบมะกอกโดยเริ่มจากการนำพืชทั้ง3ชนิดมาชั่งน้ำหนักในปริมาณ30 กรัมต่อมานำพืชทั้ง3ชนิดมาตากแดดเป็นเวลา2วัน ต่อมาเมื่อนำพืชทั้ง3ชนิดตากแดดไปที่2วันไปที่เรียบร้อยแล้วให้ทำการต้มน้ำ ปริมาณ 1,000 มิลลิลิตร ในบีกเกอร์บนเตาไฟฟ้า ต่อมาเมื่อน้ำเดือดแล้วให้นำพืชลงไปต้มเป็นเวลา30 นาที ในอุณหภูมิคงที่ 70 องศา ต่อมาเมื่อทำการสกัดต้มเสร็จแล้วให้นำมากรองสารสกัดออกด้วยผ้าขาวบาง
หลังจากที่ได้สารสกัดออกมาแล้วให้นำไปใส่ในขวดแก้วที่ล้างสะอาดค่ะ ต่อมานำมาทดสอบว่ามีสารแทนนินโดยการตกตะกอนกับโปรตีนของไข่ขาว คนสารสกัดกับไข่ขาวให้เข้ากัน และนำพลาสติกแรปอาหารมาปิดปากภาชนะไว้ 7 วัน เมื่อครบ 7 วันนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง หลังจากนั้นนำตะกอนที่ได้ไปชั่งด้วยเครื่องชั่งดิจิตอล ต่อมาคือการทดสอบประสิทธิภาพของสารแทนนินในการชะลอการเน่าเสียของเนื้อหมูสดค่ะ หั่นเนื้อหมูให้มีปริมาณเท่าๆกันในปริมาณ 10 กรัม หลังจากนั้นนำสารสกัดที่ตวงในปริมาณที่เท่ากันใส่ในเนื้อหมูทิ้งไว้ 20 นาที หลังจากนั้นนำมาใส่ในภาชนะเพื่อสังเกต และใช้สารกันบูดในปริมาณตามกำหนดข้างซอง แช่เนื้อหมูไว้ 20 นาที หลังจากนั้นนำมาใส่ภาชนะเพื่อสังเกตค่ะ การทดสอบประสิทธิภาพของสารแทนนินค่ะ คือทดสอบโดยการวัดค่า pH ของน้ำกลั่น ว่าค่า pH ไม่เกิน 7 หากค่า pH มีมากกว่า 7 ให้เปลี่ยนน้ำกลั่นจนกว่าจะได้ค่า pH เท่ากับ 7 ต่อมาสังเกตและทดสอบการเน่าเสียเป็นเวลา 7 วันทุกๆ 12 ชั่วโมง โดยการนำเนื้อหมูลงไปแช่ในน้ำกลั่น 30 นาที จากนั้นนำเนื้อหมูออกจากน้ำกลั่นและนำมาวัดค่า pH ของน้ำกลั่นค่ะ ตารางแสดงค่าปริมาณสารสกัดแทนนินของพืชทั้ง 3 ชนิดจากการตกตะกอนกับโปรตีนของไข่ขาวแสดงผลดังตารางต่อไปนี้ค่ะ สารสกัดจากใบผักกระโดนมีค่าเฉลี่ยเป็น 21.91 กรัม สารสกัดจากใบผักเม็กมีค่าเฉลี่ยเป็น 28.48 กรัม และสารสกัดจากใบมะกอกมีค่าเฉลี่ยเป็น 25.62 กรัมค่ะ ต่อมานะคะคือกราฟแสดงค่าความเน่าเสียของเนื้อหมูเป็นไปดังกราฟต่อไปนี้ค่ะ
สรุปผลการทดลองครับ สารสกัดที่ได้ปริมาณสารแทนนินมากที่สุดคือสารสกัดจากใบผักเม็กโดยมีค่าเฉลี่ยคือ 28.48 กรัม รองลงมาคือสารสกัดจากใบมะกอกโดยมีค่าเฉลี่ย 25.62 กรัม และสารสกัดจากใบกระโดนมีค่าเฉลี่ยที่ 21.91 กรัม จากการทดลองครับพบว่าสารที่ชะลอการเน่าเสียที่ดีที่สุดคือสารกันบูดและสารสกัดที่ชะลอการเน่าเสียดีที่สุดคือสารสกัดจากใบกระโดน มีค่า pH อยู่ที่ 4.33 และสารสกัด จากผักเม็กมีค่า pH เฉลี่ย 4.33 และสารสกัดจากใบมะกอกมีค่าเฉลี่ย pH อยู่ที่ 4.00 และเนื้อหมูสดมีค่าเฉลี่ย pH น้อยที่สุด ข้อเสนอแนะ 1. ใช้พืชชนิดอื่นที่มีสารแทนนิน 2. ใช้กับเนื้อหมูส่วนอื่น 3. ใช้กับเนื้อสัตว์ชนิดอื่น 4. เพิ่มปริมาณของพืชขึ้นครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ